ลูกค้าท่านไหนที่ยังหา Raptor ไม่ได้มากับเก๋ครับ สวัสดีครับผมอ่าวันนี้นะครับอยู่กับเก๋นะครับ ช่องเก๋ขายฟอร์ดนะครับผมวันนี้เราพามาดูเจ้าตัว Raptor สองจุดศูนย์ นะครับนี่เลยครับ Raptor สองจุดศูนย์ นะครับตอนนี้ยังหากันให้ควักเลยยังไม่มีนะครับใครที่อยากได้นะก็ทักเข้ามาหาผมได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ เก้า สี่ ห้า สาม สาม นะครับผม โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่า Raptor ตัวนี้ราคาสุดพิเศษมีอะไรดียังไงแบบไหนแตกต่างกันแค่ไหนมาดูกันครับตัวนี้นะครับผมเป็น Raptor สองจุดศูนย์ นะครับผมสองร้อยสิบแรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับผมตัวนี้นะครับอ่าเป็นขับสี่ออโต้นะครับผมเป็นมีทั้ง โฟร์ เอ นะครับผมมี โฟร์ มี โฟร์ High ให้ด้วยมี โฟร์ Low มีครบเลยนะว่างั้นเถอะในรุ่นนี้นะครับราคานะครับผม หนึ่งล้านแปดแสนกับอีก สี่พัน บาทไม่ขายครับเอากับผมไปเลยครับ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่าทักเข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาใน อี พี นี้นะครับผมวันนี้นะครับเป็นวันที่สิบหกนะวันที่สิบหกเดือนอ่าเดือนกำลังจะปลายปีแล้วโปรโมชั่นนี้ผมก็จะ ให้ลูกค้ายาวๆได้เลยนะครับผมโปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้นะครับได้อะไรไปอีกนะครับผมกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าเดิมนะกระจังหน้าเดิมๆของ Raptor นะครับผมแต่เรามีลูกเล่นเข้ามาจะใส่ไฟเข้ามาแบบนี้นะ ไฟสีส้มนะครับผมจะสีส้มก็ได้สีขาวก็ได้หรือว่าสี blue สีฟ้าสีอะไรแล้วแต่เลยใส่ได้หมดเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับที่ผมทำให้ลูกค้าเนี่ยครับมันจะมี ใส่ฝาท้ายด้วยใส่ roll bar ด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับตัวนี้นะเป็น Raptor สองจุดศูนย์ ไม่ใช่เป็นรถรถอ่าเขาเรียกว่าไม่ใช่รถทางเรียบธรรมดานะช่วงล่างแบบ performance สูงนะครับผมขับขี่ปลอดภัยนุ่มนวลนะครับผมขึ้นลงเนินนี่สบายมากเลยนะครับมาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะครับผมโหมดการขับขี่เขาก็มาให้มาถึงเจ็ดโหมดเลยเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนบ้างนะครับผมเรามาดูสเปครอบๆตัวรถเขาดีกว่าครับตัวนี้ก็จะเป็น part ของ Raptor จริงเลยนะครับอันนี้ลูกค้าไม่ได้แต่งนะจะเป็นรถเดิมๆของ Raptor นะครับตัวนี้เราไม่ได้มาเน้นชุดแต่งเรามาเน้นชุดเดิมของเขาเลยนะครับผมเนี่ยครับก็ดูบึกบึนใหญ่ดีนะครับผมช่วงล่างนะครับช่วงล่างเป็นปีกนกอิสระคอม้าแข็งเป็นพิเศษนะครับตัวนี้จะเป็นรถที่ ได้ความขับขี่นุ่มนวลนะครับผมยางของเขาก็จะเป็นสเปคยางที่เป็น เอฟ บี นะครับโทษทีครับ บี เอฟ Goodrich นะครับผมเป็นยางที่ ให้สมรรถนะในการเกาะถนนหรือว่า ปีนป่ายได้ดีนะครับผมเป็นยางที่ ดอกยางลึกหน่อยนะแต่ว่าขับไม่ไม่มีเสียงดังนะเพราะว่ายางมันนุ่มมากนะครับตัวนี้วิ่งสบายๆเลย ถามว่าอัตราการกินน้ำมันตัวนี้ สองจุดศูนย์ ก็จริงครับแต่ว่า ด้วยดอกยางและขนาดยางที่ใหญ่ขึ้นครับมาพร้อมกับการสิ้นเปลืองพลังงานอยู่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด กิโลลิตรนะครับผมในรุ่นนี้นะก็ขับแต่ว่าการออกตัวเนี่ยไม่ได้แพ้รุ่นใหญ่เลยนะครับผม โอเคเรามาดูด้านข้างที่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับนี่เราก็จะติดเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะครับผมเป็น Ford Legend นะครับผมเป็น Ford ก็ เป็นสติกเกอร์ที่เราออกแบบให้ลูกค้าหรือลูกค้าสามารถออกแบบเองได้นะ หรือลูกค้าอยากให้เราออกแบบให้เราก็สามารถออกแบบให้ได้นะครับผมไปดูภายในกันนิดนึงดีกว่าครับว่า มีอะไรแปลกตาไหมในรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้นะเป็นเบาะหนังที่เป็นเบาะ เขาเรียกว่าเบาะเข้ารูปนะครับผมรับสรีระของเราได้ดีนะครับเป็นเบาะหนังแบบหนังกลับนะครับผมมี ลูกเล่นสีส้มนะหน้าจอเขาก็เป็นหน้าจอแบบ แสดงผลสวยงามนะครับหน้าจอเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับมี cruise control ให้นะครับผมมี adaptive cruise control ให้นะครับนี่หน้าจอสีตรงกลางก็ขนาดใหญ่นะสามารถสั่งสตาร์ทผ่านมือถือเราได้นะครับดูตำแหน่งรถยนต์จากมือถือเราได้เช่นกันนะครับผมมีโหมดการขับขี่มาให้เช่นกันตัวนี้เป็นเกียร์ e-shifter นะครับ อ่า โหมดการขับขี่มาให้ถึงเจ็ดแบบ
โหมดปกตินะครับผมนี่หน้าจอก็จะโชว์ตามโหมดนะครับ แล้วก็จะเป็นโหมด อีกโหมดนะครับ ก็จะเป็นโหมดอ่าสปอร์ตนะเหยียบมานะครับ อันนี้เหยียบมาเลยครับสี่เลยนะครับผมโซนสปอร์ตนี้ นะครับ แล้วก็จะเป็นโหมดต่อไปก็เป็นโหมดถนนลื่นนะครับผมลุยน้ำลุยโคลนได้สบายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดโคลนล่องนะครับผมนี่โหมดโคลนล่องครับ แล้วก็โหมดทรายนะครับ โหมดบาร์ห้านะครับผม แล้วก็โหมดสุดท้ายครับจะเป็นโหมดไต่โขดหินนี่สุดยอดครับขับสี่นะครับผมในรุ่นนี้มีมาให้ถึงเจ็ดโหมดนะครับกับ Raptor สองจุดศูนย์ นะ
นะครับผมนะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับตัวนี้ มาดูด้านหลังนิดนึงนี่ที่ผมบอกว่าผมให้อะไรลูกค้าไปนี่ครับ เป็น roll bar Hamer นะครับเป็น roll bar Hamer ที่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นตะแกรงนะแล้วก็มีลูกเล่นที่เป็นมีไฟนะครับผมสามารถพับขึ้นพับลงได้นะไฟสปอตไลท์ของเขานี่สวยงามนะครับนี่เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับผมเพิ่มความสว่างนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยการไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องกลัวเปียกน้ำนะครับเราใส่ฝาท้ายไปนะครับเขาเรียกว่า ฝาท้ายไฟฟ้านะตัวนี้มันมีทั้งไฟฟ้าแล้วก็มีทั้งแบบ manual เนาะก็สามารถใช้มือดึงได้นะครับอ่า ตัวนี้ก็จะเป็นใช้กดปุ่มจากรีโมทได้นะครับปุ่มจากรีโมทก็เพื่อสไลด์เปิดปิดนะครับผมด้านในของตัวรถเนี่ยครับเขาจะมีไฟมาให้อยู่แล้วนะครับของตัวรถมีไฟมาให้แล้วเขาเรียกว่าไฟ zone lighting นะครับของตัวรถนะครับมีทุกรุ่นนะอ่าตั้งแต่ตัว Wildtrak ขึ้นมานะมีไฟโซนให้นะครับผมนี่ ด้านท้ายของเขาก็จะเป็นกันชนท้ายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็มีหูเกี่ยวมาให้พร้อมนะครับนะ Raptor สองจุดศูนย์ นะก็ราคาดีครับ หนึ่งล้านแปดแสนสี่พัน บาทเราไม่ขายนะครับ หนึ่งล้านหกแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเอากับผมนะครับจัดไฟแนนซ์ง่ายๆเลยนะครับผม อยากได้แบบนี้นะครับที่ไหนไม่มีแล้วทักหาผมได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ เก้า สี่ ห้า สาม สาม อย่าลืมโทรมานะครับอยากทดลองขับก็ทักเข้ามานะครับแวะมาที่ Ford อาร์ เอ พระรามห้านะครับสวัสดีครับ